สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ขออนุญาตย้อนกลับมาในเรื่องของ ธนบัตรนะคะที่ระทึกเนี่ย อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่ามีหลายท่านที่เข้ามาดูในเรื่องของธนบัตรที่ระลึกแล้วนะคะแล้วก็มีความคิดเห็น ส่วนหนึ่งนะคะว่า เป็นธนบัตรที่ระลึกไม่รู้ไม่เข้าใจหรืออย่างไรนะคะอยากเก็บก็เก็บไม่อยากเก็บก็ไม่ต้องเก็บ ดิฉันจะบอกนะคะว่าดิฉันเป็นคนที่เก็บธนบัตรที่ระลึกอยู่เหมือนกันนะจะพูดว่าอย่างนั้นมีธนบัตรที่ระลึกอยู่ มากพอสมควรนะคะ ตั้งแต่รัชกาลก่อนนะคะจริงๆแล้วก็มีตั้งแต่รัชกาลที่8นะที่เก็บสะสมมาเพราะว่าอายุแก่ขนาดนี้แล้วก็ปัญญาพอที่จะมี ของที่ระลึกบ้าๆบอๆอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็พอมีอยู่ เหตุผลส่วนหนึ่งที่เก็บก็คือสมัยก่อนนะคะคิดว่าเอาไว้ให้ลูกนะคะ แต่สมัยนี้นะคะดิฉันคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเป็นไป มันแตกต่างแล้ว นะคะ เราไม่ได้คิดในเรื่องที่ว่าเราจะเก็บไว้ให้ลูกละเพราะว่าลูกก็คือคนซึ่งเขามีความคิดของเขาเองนะคะส่วนใครที่ไม่มีความคิดของตัวเองรวมทั้งลูกใครไม่มีความคิดของตัวเองนั้นดิฉันก็ช่วยไม่ได้นะคะแต่ดิฉันกำลังจะบอกเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่มันเป็นเวลาที่ดิฉันพูดถึงเรื่องธนบัตรที่ระลึกแล้วก็ออก คำว่าเป็นที่ระทึกนั้น ดิฉันมองในแง่ของเศรษฐกิจ ดิฉันมองในแง่ของสังคมดิฉันมองในแง่ของการเมืองการศึกษานะคะและมองในแง่ของสิ่งที่ประเทศไทยกำลังประสบพบอยู่ ดิฉันเลิกมองและในเรื่องของความเป็นที่ระลึก นะคะ สิ่งที่จะพูดว่าเป็นที่ระลึกนั้นมันคงจะ เป็นอีกแบบหนึ่งละ นะคะมันคงจะเป็นอะไรที่เหมือนเราประทับใจ เป็นเหมือนสิ่งที่เรามีความรู้สึกภูมิอกภูมิใจ นะคะ แต่ถ้าจะพูดถึงธนบัตรที่ออกใหม่นี้นะ ก็โอเค ในเมื่อเวลาออกมา มีใครรู้บ้าง ถึงสิ่งที่เขาทำกันจริงๆ เขาออกมาแบอก เปิดให้เราดู บอกประชาชนคนไทยทั้งหมดไหม ไม่ใช่ นะคะ แต่เมื่อมีคนสงสัยอย่างเช่นทำไมออกธนบัตรที่ระลึกมานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือ จะว่าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่า บรมราชาภิเษกก็ปีเดียวเองนะคะไม่ใช่เป็น5ปี10ปีอะไรที่จะต้องมาระลึกอะไรกันนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชน บางส่วนก็ภูมิอกภูมิใจชอบอกชอบใจอยากจะระทึกก็ไม่เป็นไรนะคะก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่ดิฉันกำลังพูดถึงก็คือการทำแผ่นกระดาษออกมาให้มันมีเหมือนกับเป็นมูลค่านะคะมีแบงค์พันเป็นที่ระลึกนั้นน่ะ พิมพ์ออกมา10ล้านฉบับ คูณแล้วเป็นเงิน หมื่นล้านบาท เงินหมื่นล้านบาทนะคะ ไม่ใช่เงินน้อยๆ พูดให้เข้าใจไม่ใช่เงินล้านบาทแต่เป็นเงินหมื่นล้านบาท ถามว่าเอามาทำอะไรคะกับการเป็นที่ระลึก มัน แสดงอะไรให้เห็นบางอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือเปล่านะคะ หรือเงินที่เป็นเงินที่บอกว่าเป็นที่ระลึกแบงค์100ที่ออกมา20ล้านฉบับ รวมแล้วก็เป็นเงิน 2,000 ล้านบาท คุณลองนึกภาพคำว่า 2,000 ล้านบาทคุณลองนึกภาพ หมื่นล้านบาท มันเป็นเงินน้อยๆใช่ไหม สำหรับใครที่บอกว่ามันเป็นที่ระลึกเก็บไปเลยค่ะ เก็บไปเลยนะคะเก็บไว้เลยอย่าเอาออกมาใช้ค่ะ นะคะ มีเนี่ย เงินร้อยเนี่ยกดได้ออกมาจากตู้ ATM ไปกดเลยค่ะทุกวันกดแม่งทุกวันค่ะ ให้มันออกมาเป็นที่ระลึกเก็บไว้เลยค่ะ ดิฉันคิดว่าบางทีลูกเต้าของคุณอาจจะอยากได้ นะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีความคิดว่า ลูกก็มีความคิดของลูกตัวคุณก็มีความคิดของตัวคุณนะคะเพราะว่าเผอิญครอบครัวคุณก็ไม่ได้สอนให้ มีความคิดต่างคนต่างมีความคิดนะคะแล้วก็ไม่ได้ยอมรับความคิด นะคะอย่างคนที่จะมาบอกกับดิฉันว่า ดิฉันน่ะไม่ต้องใช้หรอกเงินไทย ถามว่ามันเป็นหนักหัวใครคะถ้าดิฉันจะใช้เงินไทยหรือเงินเทศ ดิฉันก็ทำงาน หากินนะคะ ดิฉันก็ทำงานที่จะทำให้ได้เงินนั้นมา และขอโทษทีก็เสียภาษีอย่างถูกต้อง รัฐบาลหักภาษีไปก่อนที่จะจ่ายเงินให้ดิฉันค่ะในฐานะข้าราชการบำนาญ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้าราชการบำนาญอย่างดิฉันก็มีเงินกินตามที่ดิฉันควรจะได้หลังจากที่ทำงาน29 ปีมา เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้ดิฉันจะใช้หรือไม่ใช้มันเป็นเรื่องของดิฉันไม่ได้หนักหัวใคร นะคะ ดิฉันไม่ได้ขอใครกิน และดิฉันก็ไม่ได้ใช้เงินภาษีของประชาชนในการที่จะมาเลี้ยงชีพของตัวดิฉันหรือพูดง่ายๆในการที่ดิฉันไปท่องไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรของดิฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภาษีของประชาชนคนไทยนะคะ พูดชัดเจนเลยค่ะ แต่มันเป็นเงินที่ดิฉันได้มาจากการทำงาน นะคะ ไม่ใช่ได้มาโดยที่ไม่ได้ทำอะไร นะอันนี้ต้องบอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาบอกว่าให้ดิฉันไม่ใช้เงิน US แน่นอนค่ะดิฉันมีเงิน US ใช้เยอะ นะคะ เพราะว่าเงิน US ดิฉันก็ทำงานใน US เพราะฉะนั้นดิฉันก็ต้องมีเงินนะแต่พวก US อะเขาไม่มาคิดแบบบางคนของคนไทยหรอกนะคะที่จะมาบอกว่าโอ๊ยอย่ามาใช้นั่งเงิน US เป็นบ้าอะไรคะ นะใครทำงานหาเงินเขาก็มีเงินของเขาที่จะใช้ ขอโทษทีไอ้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ยมันก็ทำงานหาเงินค่ะ มันได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่กี่แสนใครรู้บ้าง กับอีที่พวกทำงานกระจอกและที่เราบอกว่าเก็บเงินเป็นที่ระทึกเนี่ย ฮะ มีปัญญามีเงินเดือนเป็นแสน2 แสน3 แสนแบบที่เขาได้ไหม ถ้าไม่มีก็คิดให้ดีกว่านั้น นะคะหรือไม่มีความคิดก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะบอกนะคะ ว่าใครก็ตามที่จะมาบอกว่าคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างดิฉันและจะบอกว่าเป็นคนชังชาติดิฉันว่าคนพวกนี้เป็นคนไร้ความคิด ว่าแต่คนอื่นเขาว่าชังชาติชังชาติชังชาติชังหาชังเหวอะไรคะ ถามว่าใครคะมันจะชังชาติตัวเอง คนเราเกิดมาในชาติของเราเนี่ยเราก็รักชาติเราค่ะแต่ทำไมเวลาที่เราพูดถึงอยากให้ชาติของเราดีขึ้นหรือเวลาอยากให้ชาติของเราดีขึ้นแม่งต้องสงบปากสงบคำคะ นะเรียกว่าเหมือนกับปากเป็นรูตูดอย่างนั้นเหรอรูดซิปแม่งไว้ อย่าพูดอย่าแสดงออกอย่าทำอะไร แบบนั้นใช่ไหม นิ่งไว้ ดิฉันว่าเราอะ การศึกษาของไทยเราเนี่ยขอโทษทีนะดิฉันเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาก่อน การศึกษาของเราเนี่ยสอนให้คนเนี่ยไม่กล้าคิด นะ สอนให้คนเนี่ยกระจุกอยู่กับความ เก่าเก็บ ไม่กล้าที่จะคิดอะไรตามที่มันควรจะเป็นแม้กระทั่งที่จะวิจารณ์ว่าเงินนี่มันออกมาแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมเงินที่ระลึกมันจะต้องออกมาแล้วกดออกมาจากตู้ ATM ได้ทำไมมันถึงไม่มีกลุ่มดาวยูไรอันยูโรไรอันออกมาให้เห็น แม่งบางคนบอกอีกว่าทำไมจะไม่มีมันมี แล้วก็ดันเสือกวงมา แม่งไม่รู้จักไงดอกพิกุลน่ะ ที่เขาตกแต่งให้เห็นน่ะ เหมือนกับเป็นไอ้ดาว ยูไลอันเนี่ยยูโรไลอันเนี่ยมันเป็นดอกพิกุลรู้จักบ้างหรือเปล่า ดอกพิกุลแม่งยังไม่รู้จักกันเลย แล้วจะมาแนะนำบอกว่าเห็นหรือเปล่านี่แหละ นะยูโรไลอัน มาว่าเราอีกว่าเรานะไม่รู้จักเงินไทย ขอโทษทีค่ะ ถ้าไม่รู้จักเงินไทยก็คงไม่เก็บนะคะ ให้รู้ไว้ซะด้วยว่าเวลาที่เราวิจารณ์นั้นเราศึกษานะคะดิฉันเป็นคนที่ชอบศึกษา เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเชื่อ ไอ้หาไอ้เหวอะไรที่มันพูดน่ะก็เชื่อแม่งไปเถอะนะคะไม่ต้องมาเชื่อดิฉัน ส่วนใครที่อยากจะเชื่อหรือไม่อยากจะเชื่อคุณก็พิจารณาไตร่ตรองเอง ดิฉันมีความเชื่อว่าทุกคนควรจะมีความฉลาดเป็นของตัวเอง ไม่ต้องมาเชื่อดิฉันค่ะ นะคะดิฉันก็พูดในฐานะที่ดิฉันมีความรู้และมีความคิดแบบนี้ ส่วนคุณไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ นะคะเพราะว่าคุณก็หากินของคุณ ดิฉันก็หากินของดิฉัน เงินที่ดิฉันหามาได้ดิฉันก็ใช้ของดิฉันเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบังอาจค่ะที่จะบอกว่าไม่ต้องมาใช้เงินไทย คุณเป็นหาอะไรคะ มาบังคับให้ดิฉันไม่ต้องใช้เงินไทยอ่ะ เงินไทยเนี่ยมันเป็นเงินของใครโคตรพ่อโคตรแม่ใครหรือยังไง โคตรพ่อโคตรแม่ดิฉันก็ทำงานนะคะขอโทษที ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำให้ดิฉันเนี่ยมีการศึกษามีงานทำขอโทษที ไม่ได้มีโคตรพ่อโคตรแม่ใครมาเลี้ยงดูดิฉันค่ะเพราะฉะนั้นชัดเจนนะ ไม่ต้องมาพูดกันอีกเลยว่าแหมไม่ต้องมาใช้สถานพยาบาลของรัฐ นะคะไม่ต้องมาใช้น้ำไฟของรัฐไม่ต้องมาใช้เงินของประเทศไทยบ้าไง ที่ใช้อยู่นี่ก็เงินที่เราหามาเองไม่ได้ไปขอหยิบขอยืมไม่ได้ไปขอแม่งฟรีเลยนะคะบอกให้รู้ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำหรับท่านที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างคนที่มีความรู้นะคะมีความเฉลียวฉลาดดิฉันก็ขอขอบคุณสำหรับคนอื่นดิฉันก็ตามที่พูดนี่แหละนะคะดิฉันไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องหากินกับไอ้ YouTube นะชัดเจนมากเลย ที่ดิฉันทำเพราะดิฉันอยากทำเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองที่ได้จาก YouTube มันไม่ได้สลักสำคัญอะไร สิ่งที่สำคัญก็คือทำอย่างไรให้คนที่เป็นข้าราชการมาก่อนกินเงินเดือนนะคะตอนนี้เป็นบำนาญสามารถที่จะนำความรู้ความเข้าใจมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันคิดนะแต่ถ้าใครไม่คิดก็ช่างหัวมันดิฉันก็ไม่ได้สนใจไม่แคร์ด้วยนะคะเพราะง่ายๆก็คือเงินที่ดิฉันหามาดิฉันไม่ได้ขอใครกินนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe ค่ะขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะที่มีความคิดที่ดีแล้วก็มองไปข้างหน้าขอให้ทุกคนเอาตัวรอดค่ะสวัสดีค่ะ